วันนี้เจ้เปิ้ลสายฮานิก้าพ่อลอยจับกุ้งได้ กับปลาดุกค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าปลาดุกจะเอาป่นปลา ส่วนกุ้งจะทำต้มยำสดสดกินตัวใหญ่มาก ใหญ่ไม่ใหญ่เท่ามือเลย เนี่ยค่ะ นี่คือตรงยอนะคะ เห็นคุณแนนก้าบอกว่าปีหน้าจะมา เถียงนาน้อยมากินปลาซิว อันนี้เป็นกุ้งอยู่ที่นี่เด้อ FC ทุกท่านค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน พี่พัดพี่แป๊ด คุณแนนก้า คุณเรนู คุณเบียร์ช้าง คุณเลออน พี่โจพี่จริงใจ โอ้ย คุณข้าวตัง คุณมุ้ย คุณแอล คุณสิริ คุณยุพิน คุณชนา นะคะ ดูสิคะ ดูสิคะ เอ๊ะพี่นภาเยอรมันคนสวยก็คิดถึงอยู่นะคะ เนี่ยกุ้งตัวใหญ่มากสามตัวนี้อิ่มเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลยบ่แม่นกุ้งน้อยเด้อพี่น้องเป็นกุ้งใหญ่
หนาวเด้อ
นะพอลอยจับเอาตาลอยหยองหยองมาแล้ว ตาลอยมุดนะฮะ มุดน้ำสั่นดึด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 เรียบร้อย รักและคิดถึง FC ทุกๆท่านนะคะ เมื่อเช้านี้พายุเข้านะคะวันนี้เลยไม่ได้ไลฟ์สด คิดถึงนะคะ